ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ อยู่บ้านไหมครับเนี่ย ผมพอดีว่าผมอยากเล่น พี ห้า
เกมอะไรอ่ะ
ซีเลโซซีโร่อ่ะ
โอ้ Zero โซซีโร่
ทำไมอ่ะ
ก็เล่นบน เล่นบนไอ มือถือคอมพิวเตอร์ไปดิ
โอ้แต่วันนี้ผมพิเศษนะอะผมมีอารมณ์อยากเล่นบน พี ห้า จริงๆ ได้ไหม
ทำไมอ่ะมันมีอะไร
เอาเถอะหน้า
โอ้สายแล้วเออเออมามาได้ได้
เคครับเคครับ
อืมอืม
โอ้โหกำลังเล่นหนกเล่นมันอยู่เลยอ่ะ
อ๋อมาแล้วเหรอ
ใช่มาแล้วครับ
อยากจะรู้ ทำไมต้องเพย์ห้าวะเกมนี้เกมนี้มันลงทุกแพลตฟอร์มมันไม่ได้มีแค่เฉพาะเพย์ห้า
อืม
ทำไมมันมีคอลง collab อะไรพิเศษ
เกมเนี่ย คุณขันเนี่ย อัปเดตหรือยังเนี่ย patch ล่าสุดเนี่ย
ทำไมอัปเดตจะเล่นได้ไงวะเกมนี้ใช่ไหมเออมันก็ต้องอัปเดตแล้วดิทำไม
งั้นลองเข้าไปที่การตั้งค่าดูสิ
อ่ะเนี่ยอยู่ตั้งค่าทำไมมีอะไร
มันมีสิ่งที่พิเศษมาก
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ลองไปดูจริงๆ
ไม่เห็นมีอะไรเลยไหน
นี่
อะไรวะ
อ่านดู
raytracing
ใช่แล้ว
อย่าบอกนะว่า
มีแค่เครื่อง พี ห้า
เท่านั้นตอนนี้
ใช่ ใช่
ทัวร์จะลงอีกหรือเปล่าวะ อืม มันก็มีเลนะมีเงา
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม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  โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
เรียกว่าวันนี้มีแขกรับเชิญมาบุกถึงห้องนะครับ <laughs> ผมเองก็มึนๆนะครับอยู่ๆทำไมจะมาเล่นตัวเกม ZZZ นะครับก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยเกมนี้มัน multi-platform นี่อะไรจะมาเคาะแกะวุ่นวายกับ PlayStation ห้า ใช่ไหมครับเออก็ยังงงๆอยู่อ่ะแต่ไงครับตอนนี้
อืม
ข่าวข่าวออกมาผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยนะ
ก็ อ
เอ๋อเออ
อ ทางล่าสุดนะครับ ทาง Official ของ Zenless Zone Zero เนี่ย ไม่ว่าใครจะติดตามบน
อืม
Facebook ช่อง YouTube ของประเทศไหนก็ตามตอนนี้เขาได้ปล่อยตัวอย่างล่าสุดของ raytracing บนเกมนี้เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ผมลองเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะ
บนตัว
พี ห้า
พี ห้าเขาเรียกว่ามันมีความแตกต่างใช่ไหม
ใช่ ใช่มีความแตกต่างอยู่นะครับ
เออเออเอออืมอืมอืม
ซึ่ง raytracing เราเห็นเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่าเปิดแล้วเดิน เราจะเห็นแค่ในฉากที่มันเดินเดินอย่างนี้ไม่ไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ
อืมอืมอืมอ่าอ่า
ตอนตอนฉากต่อสู้อย่างเงี้ยก็ยัง
อืม
raytracing ก็ยังแสดงผลด้วย
อ๋อ
แต่แค่จะสังเกตยากนิดนึงเพราะว่าเราจะโฟกัสกับ
ก็ อืม การเล่น
ใช่
อืมอืมอืมก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะมันแอบมาปล่อยเงียบๆอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์นะ เออเออใช่เพราะว่าผมเองผมก็ไม่รู้เลยนะถ้าไม่มีใครมาบอกผมก็จะเลไม่เลผมก็เฉยเฉย
เออ ใช่ แต่ผมแต่ผมนี่ติดตามทุกวันไงเกมเนี่ยผมเล่นทุกวัน
เออเออเออใช่ก็
ตัวสัญลักษณ์เบาะทั้งซ้ายและด้านขวากำกับไว้ทั้งใน
เรียกว่าเป็นเอกสิทธิ์พิเศษให้กับ
เพย์ห้า
บนตัวหูฟังและก็ตัว
ของพี ห้าเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
สาย โดยหันตัวจุดสีสีเข้าหาตัว
เออก็แสดงว่าตอนนี้ ประสิทธิภาพที่เรียกว่าจัดจ้าน
อืม
ระดับพอตัวเกมนี้ก็น่าจะอยู่ที่คอนโซลอยู่เหรอตอนนี้คิดว่า
คอนโซลก็เกมเกมนี้มันก็ได้อยู่อะครับ
ได้อยู่ใช่ไหมเออเออ
ได้อยู่ครับแต่เล่นมันก็ถามว่ามันหกสิบตลอดไหมก็คงไม่
อ่ามันก็จะมันมีบางช่วงที่อาจจะมี drop ๆบ้าง
อ่าครับ ยิ่งใช่ครับยิ่งตอนไหนที่แบบว่ารายละเอียดฉากมันเยอะหรือมอนออก skill เยอะๆเนี่ย
อืม อืม
มันยิ่ง เห็นชัดเจน
อ่าแล้วตอนที่เราลองเปิดเลกับไม่เปิดเล
อ๋อผมจะ
บนตัว พี ห้า นะ
อืม
ถ้าในความรู้สึกผมอ่ะก็คือถ้าเปิดเลเนี่ยมันอาจจะทำให้พลังในการประมวลผลเนี่ย drop ลง
อืม
เพราะว่าเราเราอาจจะคุ้นเคยในทางฝั่ง พี ซี ใช่ไหม
อืมครับครับ
แบบว่าเฮ้ยถ้าเปิดเลปั๊บเนี่ยโอ้โหเฟรมร่วงแน่อ่าแต่เนี้ยพอมัน
อ๋ออย่างนี้
พี ห้า เป็นไงตอนที่ลอง
ค่อนข้างประทับใจนะเพราะว่า
เออ
เล่นเปิดกับปิดเนี่ยก็คือ frame rate เนี่ยมันเหมือนกับตอนปิดเลย
อ่ะเรียกว่าแทบจะไม่เห็นความแตกต่างไม่ได้ว่าเปิดเลแล้วจะทำให้เฟรมร่วง
ใช่ครับ ใช่ครับมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยดูดูแบบไม่ได้เห็นความแตกต่างเลย
ใช่ครับมันเหมือนเดิมเลย
อืมก็เหมือนกับว่าเขา เหมือนกับเพิ่มฟีเจอร์ตรงส่วนนี้เข้ามาแค่นั้นอืมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแนะนำว่าถ้าใครมีเครื่องแล้วเล่นเกมนี้อยู่ก็เปิดไว้ดีกว่า
อ่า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 ถ้าใครมีเครื่อง พี ห้า นะ
ใช่ใช่
แล้วนี่เป็นไงในหมู่ของเราเนี่ยเพราะผมรู้ว่า กลุ่มของคุณเนี่ย
โห
ไม่มีใครเล่นบนตัว พี ห้า กันแน่ใช่ไหม
อ๋อส่วนใหญ่อ่ากลุ่มของผมเนี่ยก็จะเป็นช่วงวัยมหาลัยก็แน่นอนครับ iPad Air
อ่า iPad Air พี ซี
ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็น mobile ใช่ไหมอ่า iPhone หรือว่าจะเป็น
อ่าโมบายใช่ครับ
Android อะไรก็ว่าไป
แต่ส่วนใหญ่เป็น iPad มากกว่าฮะ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าตัวเกมนี้ในการ
อืม
control นะ
ครับ
อ่าแล้วก็หน้าจอใหญ่ๆเนี่ยมันค่อนข้าง
แล้วก็ชิปก็ต้องแรง
อืมอ่าต้องแรงเออก็เรียกว่าไม่ได้ข้องเกี่ยวกับบนเพเลย
ไม่มี ไม่ ไม่มีไม่มีเลย
เออเออแต่ครั้งนี้เรียกว่าทำให้
ไม่มีเลย
ทำให้ คนที่อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นอาจจะเริ่มแบบเฮ้ย
อืม สะกิดใจอ่ะเพราะว่าผมก็เริ่มเห็นมีคอมเมนต์แล้วนะแบบว่าเออทำไมของฉันไม่มีอะไรอย่างนี้
เออ เออ เออใช่อันนี้เราไม่พูดถึง mod นะ
อ่าไม่พูดถึงม็อด
อ่าเราคือเราพูดถึง Official แบบทางการนะไอเรื่องของตัวเลนะเออก็เรียกว่าใครที่มีตัวเครื่อง
ใช่ครับ โอเค อืม
พี ห้า อยู่ในตอนนี้นะ
อืม
ก็คุณสามารถไปขิง
คนที่เล่นบน พี ซี แล้วก็โทรศัพท์ iPad
พี ซี โทรศัพท์
ทั้ง Android iOS
อ่าก็เรียกว่าไปขิง สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ได้เลยไหม
ได้
อ่า
เอาสี่ศูนย์เก้าศูนย์จะเปิดไม่ได้เกมนี้
อ่าอ่าอ่าบอกว่าเฮ้ยเกมนี้เอาแบบ Official นะไม่ไม่ไม่
อืม หรือคุณจะมาเถียงผมบอกว่ามันเปิดได้ได้เดี๋ยวผมกลับไปที่บ้านแล้วเปิดให้ดูว่าโน้ตบุ๊กผมเนี่ยก็สามศูนย์หกศูนย์นะ
อ่าอ่าอ่า
จะจะบอกว่ามันเปิดไม่ได้ก็คงไม่ใช่นะมันไม่มีให้เปิดเอง
อ่าอ่าอันนี้เราพูดถึง Official นะอ่าอ่าใช่ก็เราก็ยังไม่รู้นะว่าแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยจะเปิดได้
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อย่างเป็นทางการเนี่ยวันไหน
ใช่ไม่มีบอกไม่มีอะไรเลย
เออยังไม่มีบอกนะเออก็เป็นอะไรที่เราเองก็
อืม
เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์นะครับ
ใช่ครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก
เรียกว่าทำให้ไม่รู้ว่า PlayStation เองอย่างที่ผมจั่วไว้เมื่อกี้นะ
อืม
ทัวร์จะลงอีกหรือเปล่าว่าเฮ้ยคุณไปกักอะไรไว้ให้เฉพาะ
อืม
Play อีกหรือเปล่าอะไรนะอ่าแต่อันนี้ก็ต้องมองความเป็นธรรมมานิดหนึ่งนะ
อ่า อืมครับ
ไม่ได้มีแค่เฉพาะ Play นะของค่ายนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่าย HoYoverse เนี่ยชอบสร้างความพิเศษให้กับแพลตฟอร์มอื่นๆ
ใช
ไม่ได้มีแค่เกม
่
ซี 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 ที่ตอนนี้เปิดเล
ใช่ครับ
ได้เฉพาะบนตัวคอนโซล PlayStation ห้ามีเกมอะไรบ้างคุณตั้งที่ให้ความพิเศษ
ใช่ ใช่ครับ ถ้า Genshin Impact ตอนนี้ก็จะเป็นตัวของ iPhone นะครับหรือ iPad Pro ครับที่สามารถเล่นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมด้วยพลังดิบนะแล้วก็มี
อ่า
Upscaling ตัวภาพได้ด้วยเปิดได้ด้วย
เออ เฉพาะบน iPhone
iPhone iOS เท่านั้น
iOS ต้องเป็นเครื่องรุ่น
ใช่ครับ รุ่น Pro ขึ้นไป
Pro ขึ้นไปนะครับกับ
ใช่ใช่ครับ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่า
และตัวส่วนตัว Upscaling เนี่ยต้องเป็นชิป เอ สิบเจ็ด Pro ขึ้นไปไม่ก็ iPad iPad เอ็ม วัน ขึ้นไปครับ
อืมอ่าก็เรียกว่าอย่ามาทัวร์ลงเฉพาะเพย์นะเพื่อนๆต้องไปทัวร์ที่ค่ายเขาเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ว่าทำไมคุณไม่ทำให้มัน
อืม
ทุกๆแพลตฟอร์ม
ส่วน Star Rail นี้วันที่สิบห้านี่เห็นเขาบอกว่าจะมีแผ่นออกมา
นะ อ่า อ่าแผ่นออกมาอีกโอ้โหสาย
ใช่ครับเป็น box set เลยทีนี้
คนที่เป็นเจ้าของ PlayStation ห้า นะครับก็อาจจะแบบ
อืม
ใครอยากเก็บสะสม
ครับ
นะครับที่มันเป็น physical ที่แบบจับต้องได้
ใช่ จับได้ใช่ใช่
อ่าถึงแม้ตัวเกมนี้มันจะเป็นแบบเกมออนไลน์ก็ตามไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผ่นหรอกอ่าถ้าพูดถึงแต่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เขาก็ทำออกมาให้
ก็
สำหรับคนที่อยากสะสมอ่าอ่าสายสะสมแหละนี่ที่ผมมองนะ
ซื้อได้ ครับ ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าแฟนๆที่ชอบของกระจุกกระจิก
อืม
พวกอะไรพวกนี้ที่เป็นกิมมิคเกี่ยวกับเกมก็มีไม่น้อย
ครับ
นะครับมีไม่น้อยอ่ะวันนี้ก็มาแวะบอกกล่าวทักทายเพื่อนๆนะครับความสิทธิพิเศษ
ครับ อืม
ของตัวเกม ซี ซี ซีวันนี้ให้กับบนตัว
ครับ
PlayStation ห้า
อืม
เรียบร้อยแล้ว raytracing เลยนะเพื่อนๆขิงกันได้แน่นอนกับแพลตฟอร์มอื่นรีบไปขิงก่อนนะตอนนี้
ครับ ไปเปิดกันได้เลยใครมีเครื่องอยู่
<laughs> ใช่ใช่ไปขิงกันก่อนเอาให้เต็มที่กันก่อนเลยเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าจะได้สักประมาณกี่วันกี่เดือนนะครับอ่าก็ต้องรอดูกัน
อ่าครับ อืมครับ ครับ
ก็เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนอยากจะให้มีแหละ
ใช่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 
นะเออเออเออเพราะว่าตัวเกมนี้ก็ต้องบอกแหละว่าภาพกราฟิกมันไม่ได้ถึงกับว่า
เน้น
กระโชกโคกห้า
เน้นเน้นไม่ไม่เน้นเรียวเน้นแบบว่าเป็นอนิเมะมากกว่า
อ่าเป็นอนิเมะดังนั้นในเรื่องของตัวความแน่นของตัว polygon เนี่ยมันไม่ได้แบบเป็นเกมแบบพวก Triple A
ใช่ครับมันไม่ได้เหมือนเกมที่ภาพมันดูเหมือนหนัง
นะอ่าอ่าใช่ใช่เออก็ก็คือรอวันที่ผู้พัฒนาเนี่ยใส่ตัว raytracing เข้ามาเท่านั้นแหละแต่กลับกลายเป็นบน
ครับ
PlayStation ห้า เนี่ย
ใช่
ดันได้สิทธิพิเศษไปก่อนนะ
แล้วก็ปล่อยมาแบบเงียบๆด้วยนี่แหละ
เออเงียบๆคงกลัวเดี๋ยวทัวร์ลง
ครับ
<laughs> แบบว่า <laughs> เดี๋ยวกระแสโดนกันอีกอ่าโอเคแต่วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตก็จะได้มาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
<laughs> อ่าครับ ครับ ครับ
ครับผม
ครับ